สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้ออีกแล้วครับผม กับพ่อใหญ่เอลูกดกคือเก่าครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เดี๋ยวนะกินมาสู่พี่สู่น้องกินครับผม มื้อนี้เป็นก้อยไข่ผากครับพี่น้อง ก้อยไข่ผากมดแดง ไข่ทันตรงปานใดครับพี่น้องครับผม นี่ยังเป็นไข่ผากอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง ยังเป็นไข่ผากอยู่ เอามาก้อยสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับ โอ้ มดแดงเป็นตัวเป็นตัวอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ ยังฮ้อนตรงปานใดครับพี่น้อง 2-3 มื้อมื้อนี้อยู่บ้านฝนตกครับ พายุเข้าพี่น้องเอ้ยเก็บเข้าหนีนกหนีฝนกับไปทั่วไปทีบคือกันครับพี่น้อง นี่ครับมันได้อันใดไข่มดผากมาสู่พี่สู่น้องกินพอนตรงมาไหนแต่ว่าเฮ็ดกินอยู่พี่น้องซ้ำนี่แซ่บสมอำลำพี่น้อง มาแล้วพี่น้องครับมากินด้วยกันนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้นะครับพี่น้องนะครับผม ใช้ช่องลูกอีสานกินแซ่บครับผม เพื่อขอเมืองไก่ลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะกันนะครับ พี่น้อง มาพี่น้องเอากินด้วยกันครับผม เหมือนกับกล้องของแย่ครับบ่พลาดแล้วมื้อนี้ พี่น้องกล้องของแย่เฮาบ่พลาดแล้วครับ พี่น้องมากินด้วยกัน แซ่บแล้ววะ พี่น้อง โอ้ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้องแต่มันเป็นไข่ผักครับมันข้างในเป็นตรงบนไหนพี่น้อง เนาะ แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องแซ่บครับ สุดยอดเลยพี่น้อง คุยจะหอมหัวแดงน้อยพี่น้อง หอมหัวแดงไงพี่น้อง น้องเออ ครับพี่น้อง สุดยอด แมงเต็มหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตัวสดบ่สดสดแต่ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บมากินน้ำกันครับผม กินก้อนหมูนะครับพี่น้องปีนี้ พริกครับพี่น้องครับ ทำเป็นมา กัดปาก พี่น้อง มันแซ่บครับ แซ่บแน่ครับ อ๋อ ข้าวหอมแดงเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย มึงนะ มากัด โอ้ มากัดพี่น้อง สดคัก มากัด แม่มันกัดพี่น้อง หอมมดแดงขึ้นดังนี้นะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ของแซ่บบ้านเฮา แซ่บพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง พี่น้องครับ ตอนนี้เขาเมืองแล้ว เอฟซีทุกคนก็ขอขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้องนะ ที่เขามาติดตามและให้กำลังใจลูกอีสานกินแซ่บ มาเต็มมาตังครับผม ขอให้อายุมั่นขวัญยืนผู้ทุกคนครับพี่น้องครับผม ร่ำๆรวยๆครับผม สุขภาพแข็งแรงครับผม จะรวยจะรวยไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนครับผม คลิปนี้ก็บอกว่าสุดยอดครับผม ก้อยไข่มดแดงครับผม เป็นไข่ผักครับพี่น้อง พอมันออก มันจะเริ่มออก ให้ถึงเดือนนี้มันออกเต็มที่ครับพี่น้อง เข้ามาแย่กินก่อน สุดยอดพี่น้อง พี่น้องคลิปหน้าพ้อไหมครับผม ลูกอีสานกินแซ่บไม่เรียกครับผม ไม่เรียกลูกดกคือเก่าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม